ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเกมนัดแรกนะครับในกลุ่มนี้ก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะอูเครนได้2-0นะครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาทำได้ตามมาตรฐานของตัวเองนั่นเองนะครับแถมตัวผู้เล่นนั้นก็ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับทีมของดิเดียเดชองครับโดยที่ทีมชาติฝรั่งเศสตอนนี้ก็อยู่ ranking ฟีฟ่าอันดับที่ 3 ของโลกครับส่วนทางฝั่งของไอซ์แลนด์นะครับอยู่ ranking ฟีฟ่าอันดับที่ 74 ของโลกนะครับโดยที่พวกเขานั้นผลงานช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับชนะแค่ 2 เกมเท่านั้นแล้วก็แพ้ถึง 3 เกมด้วยกันนะครับแต่ถ้าว่าลงสนามเกมนัดแรกในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับในกลุ่มนี้เนี่ยก็สามารถเปิดบ้านถล่มอาเซอร์ไบจานไปได้5-0นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานระดับ masterpiece ก็ว่าได้แล้วก็เป็น 3 คะแนนสำคัญแล้วก็ยิงประตูได้กระจุยกระจายอีกต่างหากครับสำหรับทีมชาติไอซ์แลนด์ครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้ก็เป็นฝรั่งเศสที่เหนือกว่ามากมายครับชนะ 4 จากการเจอกัน 5 นัดหลังสุดครับโดยที่ไอซ์แลนด์นั้นไม่สามารถเอาชนะได้เลยครับโดยในแง่ของประวัติศาสตร์นั้นไอซ์แลนด์ก็ไม่เคยสามารถเอาชนะฝรั่งเศสได้เลยแม้แต่เกมนัดเดียวครับครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็คือย้อนกลับไปเมื่อปี 2019 นะครับในศึกฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกนะครับก็เป็นฝรั่งเศสที่ชนะทั้งไปและกลับนะครับก็ต้องบอกว่าฝรั่งเศสค่อนข้างที่จะเหนือกว่าและวันนี้เล่นกลับมาเล่นในบ้านด้วยนะครับแม้ว่าไอซ์แลนด์จะชนะคู่แข่งในเกมนัดแรกด้วยสกอร์ที่ค่อนข้างจะขาดลอยก็ตามแต่เกมนี้ น่าจะต้านทานทีมชาติฝรั่งเศสไม่อยู่ที่มีทั้งเกมรุกที่จัดจ้านเกมรับที่เหนียวแน่นครับแต่ในคู่นี้เชียร์ที่ทีมชาติฝรั่งเศสครับคิดว่า 3 สกอร์ยิงถึงอย่างแน่นอนครับ